Hello สวัสดีค่ะ ร้าน Sheep Curtains เองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูผ้าเนื้อด้าน ที่มียอดขายดีอันดับหนึ่งของร้าน SHEEP Curtains ของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูผ้าเนื้อด้านของเรากันดีกว่านะคะ ตัวนี้สามารถกันแสงได้ที่ 90-99% เลย เดี๋ยวเรามาดูว่ามันกันแสงยังไง ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าเนื้อด้านทอละเอียดนะคะ อันนี้คือแสงนะคะ เดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปนี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามีแสงเข้าแต่น้อยมากๆจริงๆนะคะ โอเคค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานเย็บของร้านเราดีกว่าว่าร้านเรามีเทคนิคการเย็บยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องช่วงริมผ้าของเรานะคะ เราจะลงฝีเข็มหน้าหลังนะคะ เรียบร้อยทั้งสองด้านนะคะ เวลาช่วงริมผ้าเนี่ยเราจะพับริมอยู่ที่3เซนทำไมต้องพับ3เซนเพราะถ้าเราพับน้อยช่วงริมผ้ามันจะบิดนะคะ ตรงนี้เราพับ3เซนปุ๊บช่วงริมผ้าเวลาแขวนก็จะทิ้งตัวสวยงามเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของชายผ้ากันดีกว่าชายผ้าเราจะพับขึ้นมาประมาณ4เซนนะคะทั้งหน้าหลังต้องเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าร้านเราเนี่ยเรากำชับช่างเสมอว่าเวลาส่งงานมาทางเราเนี่ยเราอยากให้ลูกค้าเห็นแล้วประทับใจเราจะเอาให้เรียบร้อยที่สุด ซึ่งชายผ้าตรงนี้นะคะ4เซนเราจะไม่ได้มีโซ่ให้นะคะ เพราะทำไมเราไม่ได้มีโซ่ให้ เพราะถ้ามีโซ่เวลาคุณลูกค้าซักต้องมีเอาโซ่ออกมันจะยุ่งยาก เราอยากให้คุณลูกค้าใช้งานอย่างง่ายๆ สามารถซักงานง่าย ๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้โซ่ inbox แม่ค้ามาได้เลย แม่ค้ามีโซ่ให้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าอาจจะมีค่าโซ่เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเย็บที่หัวผ้านะคะ หัวผ้าของเราอะนะคะ เป็นช่วงที่เราจะร้อยตาไก่ตรงนี้เราจะเจาะห่วงตาไก่ให้เรียบร้อย ตาไก่เราใช้ของดีเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามมากๆ มีทั้งตัวสีเงินด้านเงินเงาสีดำมีหลากหลายสี แต่ว่ามันก็จะมีสีเฉพาะของผ้าแต่ละรุ่นนะคะอ่ะคราวนี้ด้านหน้าเราเย็บแบบนี้ ด้านหลังเราก็เก็บผ้าเรียบร้อย ไม่ได้มีเป็นเทปเคมีเปลือยนะคะ เพราะว่าเราการที่เราเก็บหัวผ้าแบบนี้เวลามันเสียดสีกับทางกำแพง มันก็จะได้ไม่เสียหายนะคะ ตัวนี้เราเย็บเก็บด้านทั้งสองด้านเลยนะคะ ดูเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าสายรวบม่านเป็นยังไงทำไมถึงทำสายรวบเป็นแบบตรงๆ ตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อว่าให้คุณลูกค้าสามารถมัดได้สะดวก สมมุติว่าเราอยากมัดเลย ไม่ต้องเจาะกำแพง คุณลูกค้าก็สามารถรวบและมัดได้เลย เพราะว่าจะมีช่องรูตรงนี้นะคะ เราสอดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ จับเรียบร้อยนิดนึง โอเค ก็สวยงามแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องเจาะกำแพง หรือใครอยากเจาะกำแพง ก็สามารถเจาะกำแพงได้เหมือนกัน รวบมานะคะ แล้วตรงนี้ใส่ตัวน็อตเจาะกำแพงได้เหมือนกันนะคะ หรือถ้าใครอยากได้สวยกว่านั้น ทางร้านเรามีขาย เดี๋ยวเราขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เป็นตัวแม่เหล็กนะคะ ตัวนี้แค่ 39 บาทเท่านั้น สวยมาก ไม่ต้องเจาะด้วยค่ะ สามารถรวบปุ๊บติดแม่เหล็กเก๋ๆได้เลยตรงนี้นะคะเอาละค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada Facebook และ Instagram ได้เลย เพราะเรามีหลายช่องทางการสั่งซื้อ หรือใครอยากจะสั่งตัด แจ้งทาง inbox มาได้เลย แม่ค้าจะช่วยดูเรื่องของขนาดให้ แล้วก็ทำขนาดที่เหมาะสมและราคาประหยัดไปให้นะคะ วันนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ